วันนี้มากินข้าวครับ เยอะอยู่มาหลายคนก็กำลังหาคนจ่ายตังค์โดยวิธีการเอาโทรศัพท์ใส่อันนี้ แล้วให้พี่เด็กเสิร์ฟเลือกว่าเครื่องไหนจ่ายมาวางไม่ถอดเคสด้วยไม่ถอดเคสด้วยไม่หนัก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 
เขย่าเขย่าดิน
นี่
ไอ้นี่มันมันนอนซ้อนกันเฮ้ยนอนซ้อนกัน
อุ้ยเฮ้ยโชว์เครื่องโชว์คว่ำไปคว่ำไป
โอ้โห
โอ้โหมีรูปด้วย
ระวังโดนนะ
นี่นะเดี๋ยวให้พี่คนนั้นเลือกพี่อย่าเพิ่งเข้ามานะพี่คนนั้นเลือก
พี่หลับตานะหลับตา
พี่อะ
รับตา
บินเท่าไหร่ครับบินเท่าไหร่
ควรควรหน่อยเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ
ฮะ
เอาเจ็ดพันไม่ด้วยเพิ่มไม่เขา
อ่ะพี่พี่เลือกหน่อยว่าเครื่องไหนมันจ่ายให้พี่เลือกเครื่องไหน
หลับตาดิหลับตา
เอาเครื่องที่ชอบนะ
หลับตาเหรอคะ
หลับตาดิเอาใหม่ดิเห็นน่ะ
เครื่องไหนที่มันดูมีตังค์อ่ะ
ไม่คนนี้ไม่เห็นเพิ่งเข้ามา
เครื่องไหนที่ดูมีตังค์เยอะเอาเครื่องนั้น
ไม่ให้เขาหลับตาด้วยจะได้แบบ เออ จะได้ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องสีเสือ
เอาหลับตาเลยหลับตาเลย
เอาเครื่องที่มีตังค์เยอะอะ
ชิบหายแล้ว
ของใครของใคร
อันนี้คือหลับตาจริงๆอย่างเมื่อกี้เขายังเอาแล้วเอาเครื่องสวยๆกูเห็นเลย
แล้วมันมีเครื่องกูด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้คนเลือกของใครอะเนี่ย
เอาแค่ยืมก็เลยดิบ้านเดียวกันอยู่ดิ
เหมือนกันนะเลือก
รู้เปล่าใคร
หลวงพ่ออุ่น
เลือก
ไม่ค่ะหลวงพ่ออุ่นใจ
ใจไม่ช่วยเลยนะ
เลือกเครื่องนั้นก็สแกนแต่เครื่องนี้อยู่ดี
ใช่เรื่องนี้ประกันอย่างเรื่องนี้
หลวงพ่อบอกโอ้นั่ง
บินเท่าไหร่คะ
เฮ้ย
Okay, let's go.
ไปครับ
ถึง
ประมาณนี้
นานๆมาทีก็จัดซะหน่อย
คุณช่วยแล้วนะ
เอาอุตส่าห์ช่วยนะหลับตา
ไปเลยนะอยากไปหยิบ
บินเท่าไหร่บินเท่าไหร่อะ
ต้องพันแปดร้อยห้าสิบ
ราคาที่ชนเข้าเอาไปเลยมึงกูไม่อยู่แล้ว
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรรอบที่แล้วกูก็โดนไปแล้ว
เจ็บ.